วันนี้มาฟังวิธีนวดกดจุดเพื่อบรรเทาอาการไมเกรนเบื้องต้นกันนะครับ จุดที่หนึ่งนะครับเรียกว่าจุดเฟิงจือนะครับจะอยู่บริเวณฐานกะโหลกนะครับทั้งสองข้างนะครับ โดยจุดตรงนี้นะครับจะอยู่บริเวณไหล่ผมนะครับขึ้นมาประมาณหนึ่งนิ้วนะครับ จุดที่สองเรียกว่าจุดไท่หยางนะครับจะอยู่บริเวณรอยบุ๋มตรงขมับนะครับ อยู่ตรงกลางระหว่างหางคิ้วกับหางตานะครับ จะมีแอ่งอยู่บริเวณตรงนี้นะครับ ทั้งสองข้างเลยนะครับ จุดที่สามนะครับเรียกว่าจุดช่วยกู่นะครับ จะอยู่บริเวณทัดดอกไม้นะครับ อยู่บริเวณปีกหูนะครับ วัดขึ้นไปนะครับ โดยใช้นิ้วทาบลงไปนะครับ จุดฝังเข็มนะครับจะอยู่บริเวณตรงนี้เลยนะครับ โดยวิธีการนวดนะครับ เราจะใช้นิ้วโป้งในการนวดนะครับ โดยใช้นิ้วโป้งกดบริเวณจุดฝังเข็มนะครับ นวดคลึง สามถึงห้า นาที จนเกิดอาการปวดนะครับ พอมีอาการปวดเราจะหยุดการนวดนะครับ รอให้อาการปวดหายลงและกลับมานวดอีกครั้ง ทำอย่างนี้ต่อเนื่องนะครับ จนอาการปวดลดลงครับ หากใครที่นวดกดจุดแล้วอาการยังไม่ดีขึ้นนะครับ สามารถเข้ามารับคำปรึกษาและการรักษาได้ที่ Suankwangtung Clinic หรือว่าคลินิกแพทย์แผนจีนใกล้บ้านท่านได้เลยนะครับ